สวัสดีครับมาอยู่กับ GPT Gaming วันนี้เราจะมากินไก่ นี่ไก่ ผมซื้อมา6ชิ้นเหลือ3ชิ้นผมเหลือไว้ให้แม่กับน้อง แกะข้าวเหนียว ใครๆก็เคยกินนั่นแหละ ผมเบื่อผมไม่มีอะไรทำเลยทำคลิป ยอก ข้าวเหนียวนิ่ม
โอ๊ยไม่ถึง โอ้ยอย่าเพื่อน
อร่อยมาก
ไอ้หม้อ มันดึงแล้ว
อร่อยมาก รู้สึกครับ
ไม่ถึงอีกแล้ว หนูจะ ไม่ถึง หนู
ผมมีช่องเพื่อนคนหนึ่งชื่อ LL และพีพรชื่อ Channel แล้วก็ แล้วมีแคทที่ซอน อันนี้เป็นชื่อของเพื่อนผม
ไม่ถึงอ่ะ
เออเนี่ย
หนูจะไม่ถึง
อร่อยมาก
เออ
ก็กินไก่อร่อย ซื้อที่ตลาดโคกขามผมอยู่สมุทรสาคร
แล้วเหยียบนี่
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยบ๊ายบาย